สวัสดีครับ Battlefield หนึ่งครับผม ไปลุยกันต่อเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้หมอกลงจัดมาก เพราะฉะนั้นเราต้องนำทางรถถัง เอาละฮะ ไป ตามมาเพ่ เราต้องไปสำรวจทางก่อน เฮ้ย ซากรถถัง เหมือนของเราเลย มันจะไปทางนี้ เฮ้ย เอาวะเอาวะ มันคงได้ยินเสียงเท้าเรา เดี๋ยวมันต้องมาดูครับผม เรียบร้อย เราจะบวกมันเลยไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะบวกมัน ปืน ปืน ปืนมึงให้ตรงเมื่อกี้มีไหน นี่ไง เราเชี่ยนี่มาก่อน กราดยิงแบบนี้เลย เราได้เห็นมีสามตัว โอเค เรียบร้อย เพื่อนเราผิวปากครับผม แสดงว่ามาได้ อืม ปืนน่าจะเข้าท่า น่าจะ work อยู่ เพราะว่ามันน่าจะใช้กันเยอะ เราสามารถเติมกระสุนได้เรื่อยๆ โอเค ปืนสั้น ไหนดูซิมีอย่างอื่นไหม ไดนาไมต์ ไอ้นี่ล่ะ ปืนลูกซอง ไอ้นี่ล่ะ ระเบิดมือ โอเค เฮ้ย อ๋อ นึกว่าเงา นึกว่ายังเหลืออีก เอาละครับจ่ามา
Edwards, there you are, lad.
โอเค เยี่ยม
Magic driver, that's magic. Didn't even know there was a war on, eh?
เยี่ยมเยี่ยม มันชมเราอยู่นะครับผม แต่ก่อนอื่นมึงก็รีบเปิดดิเฮ้ยไม่ ได้ไปเคลียร์ทางให้มึงเนี่ย
Hang back, I'm pushing through the wire.
โอเค เดี๋ยวมันเคลียร์ทางให้โดยการขี่รถถังผ่าน เอาละเฮ้ย หืมควัน
I can't see a damn thing.
โคตรดำเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมั้งนะ
Edwards, get up front and lead us through. Don't get too far ahead.
ครับผม เดี๋ยวต้องไปดูทางให้มัน ลงข้างล่างนี่แหละ เดี๋ยวเราจะตัดกำลังมันให้ได้มากที่สุด จากนั้นเราจะบวกมัน มันจะได้ไวนะผม มาแต่มาเก็บทีละตัวทีละตัวช้าเสียเวลา โอเค ไหนดูสิ ปืนใหญ่อยู่นี่ ผู้โชคดีของเราหนึ่งนายเดินมาแล้ว หลบแป๊บ เดี๋ยวเรามาเดินมาผม เฮ้ย เชี่ยข้างบนอีก อุ้ย เชี่ยโดนลวดหนามบาด เฮ้ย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  ติดแล้ว โอเค ค่อยๆคลานเข้าไป อ่ะ โอเค อยู่ตรงนี้พอดีนะ ข้างบนเห็นไหม ข้างบนสายตาสั้น ไม่เป็นไร กูอยู่ในไฟนะเนี่ย ไม่เห็นเหรอ เฮ้ย มีคนเดินมาว่ะ มันเห็นศพเหรอ ไม่น่าจะใช่ มันอยู่บนหัวเราหนึ่งตัวนะครับ ลองดูไอ้ตัวเมื่อกี้ ถ้ามาเดินไปปุ๊บ ไอ้ข้างบนตาย ฉันยังไม่ไปอีก วันนี้ก็แหกปากจังเนาะ เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ ไอ้นี่ไปเมื่อไหร่มึงตาย โอเค มันไปแล้ว มันไปแล้ว เรียบร้อย เข้าแบบด้วยความรวดเร็ว ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้ ไอ้นี่หนึ่งตัว ตายซะ เหลือตรงนั้นเก็บงานนะผม ไอ้นั้นจะมีข้างล่าง เฮ้ย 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 แถวนี้น่าจะปลอดภัย โอเค เมื่อกี้ปากมากนักนะ เอาละ เฮ้ย หืม มีหนึ่ง สอง ตรงนี้หนึ่งตัว นี่น่าจะเก็บได้ผม มันมาตัวเดียวเดียวเดียว เดี๋ยวเรามัน เดี๋ยวเรามัน เข้าเลยดีกว่า นี่เสียงเดินกลับมา
Nicht weit sein. Dreht jeden Stein um! Er versteckt sich vermutlich irgendwo!
ตรงนี้หนึ่งตัว โอเค มันอยู่ตรงนั้นนะ สองตัว สวัสดีครับ เฮ้ย ตรงนั้นมันเยี่ยมเลย อ่ะ ตัวสุดท้ายใช่ไหม อลังการงานสร้าง ฟาดที่หัว มาได้เพ่ โอเค ตัวละครเราผิวปากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปจุดต่อไปได้ เดี๋ยวเราลดถังแป๊บหนึ่ง ระหว่างนี้สำรวจ เปิดกล่องดูซิอะไดนาไมต์ นี่ล่ะ ปืนกล อันนี้ก็ปืนกล อุ้ยปืนเพียบ ประแจสำหรับซ่อมรถซ่อมรถถัง ซึ่งเรามีอยู่แล้ว มันน่าจะมีทางข้างล่างเพราะเมื่อกี้มันเดินขึ้นมา อันนี้ไงรู แต่ช่างมันครับผม ลองไปเปิดดูกันเองว่ามันมีอะไรอยู่ข้างใน เอาละพี่ มาผมรอแล้ว ไงต่อไงต่อ โอเคมาแล้ว กำลังวิ่งมาอย่างช้าๆ ใจเย็นนะครับ เอาละอย่าลืมเปิดทางพี่ แล้วเปิดทาง เอายังมาจอด มาคุยอีก อ่ะ โอเคพี่ อย่าลืมเปิดทางให้กูก็แล้วกัน ไม่งั้นกูไปไม่ได้
We'll deal with this.
โอเค มันจะเปิดทางให้เราเหมือนเดิม ซึ่งเราก็ต้องนำมันไปหลังจากมันเปิดทางให้เราเสร็จนะครับผม ไอ้เชี่ย หือ
Get up front and lead us through.
ครับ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 
Don't get too far ahead.
เราคงต้องมาทางนี้แหละ เราจะวิ่งตรงถนนไม่ได้ เฮ้ย ซากรถถัง อืม ข้างหน้า เฮ้ย ตรงนั้นหนึ่งตัว น่าจะได้ยินเสียงฝีเท้าเรา ซึ่งตรงนี้มันมีทางอ้อมว่ะ ขออนุญาตอ้อมขึ้นมาดูหน่อย เอ้ย หืม เจอเลย มาถึงปุ๊บเจอเลย สวัสดีครับ ตายซะ จี จี Easy เฮ้ย ตัว sniper ว่ะ ข้างหน้าอีกว่ะ อืม ผมต้องไปเก็บไอ้ตัวนั้นก่อนนะครับผม ว่าแต่ผมจะทำยังไงไปดี หมอบคานไป ปฏิบัติ
Dein Geschwätz bringt uns noch um! Oder vors Kriegsgericht!
เข้าเลย เรียบร้อย เขาแค่หลับไป ไม่มีอะไรผม ข้างล่างนั้นแค่สงสัย ตรงนั้นน่าจะมีหนึ่งตัวนะ น่าจะ ผมแค่คิดไว้ มันจะต้องยืนประจำจุดรถถัง เอ้ย ปืนป้อมปืน เออ อันนี้ artillery มันนะครับ นั่นไงหนึ่งตัวเดินออกมาผู้โชคดีของเรา สวัสดีครับ กูรอมึงอยู่นานเลย เอาละ นี่ครับที่ห้องนี้มันเห็นเพื่อนมันตายมันไม่โวยวายว่าเฮ้ยเห็นศพเห็นศพ นี่หนึ่งตัว ลงมาในรูท่อมึงนี่แหละ ตายซะ ข้างล่างมีอยู่ไหมอุ้ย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 มีว่ะมีมีมี รอมันออกมา ผมจะรอดักรอหน้าบันไดนั่นแหละ เพื่อความเซอร์ไพรส์ มาดีมาดีอ้อมมาอ้อมมา ตายซะ ข้างล่างน่าจะเคลียร์นะ แต่ข้างบนมันมาหาผมว่ะ ซึ่งผมก็ต้องอ้อมไปกินมันใช่ไหม สวัสดีครับ sniper เหงาไหมพี่อยู่คนเดียวแบบ แบบนี้อ่ะ โอเคหนึ่งตัวตรงนั้น เอ assassin อะไรกันแล้วกัน เฮ้ย <coughs> มันแตกแล้วว่ะ ขออภัยนะครับผม เล็กน้อย น่าจะมีหนึ่งตัวแถวนี้ เมื่อกี้ได้ยินเสียง อุ้ยเชี่ยหืม ใครยิงปืนอ๋อไอ้เชี่ยนี่เอง แตกหนึ่ง อีกสองตรงนั้นสินะ โอ้ยเชี่ยทำไมมันลอย นายลอยได้ไง ป้อมปืนป้อมปืน ทำอะไร แตกไหม เรียบร้อยผมเคลียร์ ไรไดนาไมต์ reload ให้พร้อม ป่ะรถถังเราพังไหมเนี่ยต้องซ่อมไหม อ๋อโอเคเต็มเหมือนเดิม ไปไปต่อเลยพี่ เติมกระสุนเต็มอยู่แล้วไป อุ้ย สะพาน มีลวดหนามว่ะ งั้นต้องรอให้รถถังเรามาเหยียบให้ ถ้าไม่งั้นเราไปไม่ได้นะครับผม รถถังมาละรถถังมาละ ไม่เร็วเลยเอ็ดเวิร์ด เราใกล้ออกป่าแล้ว อือฮึ ดูจากแผนที่เราจะออกจากป่าเนินน่ะในอีกไม่ช้าเราจะเป็นต้องข้ามสะพานจากนั้นก็คงอีกไม่ไกลเฮ้ยอือหือ ซุ่มโจมตีว่ะ ข้างหน้านู่น ยิงอัดเข้าไปก่อน reload ผมจะลงไปใต้นี่แหละ แล้วก็ flank ตรงนั้นไม่น่าจะ work อ้อมตรงนี้ก็แล้วกันครับผม เป็นไงอยู่กันเป็นกระจุกเฮ้ยระเบิด ระเบิดระเบิดเลยทีเดียว reload ให้พร้อม อืม นั่นนั่นนั่น อีกหนึ่งตัว เห็นไหม ค่อยๆโผล่ไป ข้างหลังเคลียร์นะ ข้างบน เคลียร์ไหมเคลียร์ไหม เคลียร์มากๆจบหมด เปิด ระเบิดซาก ปืนกลกับ sniper ช่างมัน เซตนี้แหละดีปืนสั้นกับ กับปืนอะไรสักอย่างหนึ่ง โอเคตรงนั้น sniper ข้างบน น่าจะเป็น sniper เพราะว่ามันอยู่ที่สูง ผมจะอ้อมทางนี้ก็แล้วกัน ตรงป้อมนั้นมีหนึ่งนาย เห็นแวบๆ เฮ้ยตรงนั้นอีกหนึ่งตัว จำไว้นะครับตอนนี้มีสามตัว อ้อมมาอ้อมมา เข้าตรงนี้แหละ นั่งดูแป๊บหนึ่งนะครับ มีหนึ่งตัวตรงนี้ sniper ตรงนั้น จัดไอ้นี่ก่อนเลย สวัสดีครับเหงาไหม ตามด้วยตัว sniper ทำอะไร ไปส่องต่อที่อื่นนะจ๊ะปืนมันปืนมัน เอาเฮ้ยเอาปืนมันไม่ได้ว่ะ ไม่ sniper ของมัน ช่างมันนะผม เมื่อกี้มีข้างล่างตัวหนึ่งใช่ไหม นี่ไง ทำไมกินน้ำ ย่องมานี่ไม่เห็นเลยเหรอ ข้างในนี้ไม่น่าจะมีอะไร เอ๊ะหรือว่ามีวะช่างมัน ประเมินไว้ก่อนว่าน่าจะไม่มี ผมจะแอบไปอยู่หลังตรงนั้นเหมือนเดิมนะครับ มองจากตรงสะพานข้างบนว่ามันมีใครกำลังวิ่งมาไหม นู่นไงมาจริงๆด้วย เดี๋ยวรอสักครู่ครับผมรอมันมา ดูซิว่ามันจะมาทางไหน ดูการกระทำของมัน อืม มาอยู่ตรงนั้น เดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้ว มึงไม่เห็นศพเพิ่มจริงเหรออยู่ตรงนั้นน่ะ ถ้าเป็นของจริงนี่ตอนนี้ผมพุนแล้วนะครับเพราะว่าศพเพิ่มอยู่ตรงนั้นน่ะ มันจะรู้แล้วว่ามีคนมา โอเคสวัสดีครับมึงไม่เห็นศพเพื่อนมึงก็ ใส่อยู่นั่นละ เอาละ รถถัง ไม่น่าจะมีคนขับ ไปค่อยๆย่องเข้าไปหามัน ตัวยืนเฝ้ารถถัง เดี๋ยวถ้าเราทำ alert มันน่าจะขึ้นรถถังบังคับนะฮะ
Scheiße, ist das kalt.
ฟันก่อนเลย ตัวนี้อีกหนึ่งตัว แล้วน่าจะหมด เอาละความตายมาหาแล้วจ้ะ ส่งถึงที่ อ้าวไอไอไอ ไอแบบนี้ก็จบสิจ๊ะ จบไหม จบรถถังเรา เคลื่อนที่มาแล้วนะครับผม ผมว่ามันต้องมีอะไรผม standby ไว้ที่รถถังก่อนเลยดีกว่า เอาละ เตรียมตัวให้พร้อม แมนขี่รถถังรถถังเล็กนะครับ <laughs> น่ารัก เอาละไปดูเพื่อนหน่อยสิ ต้องซ่อมให้ไหมเนี่ย ปืน sniper เก็บไม่ได้วะ เฮ้ยกำลังเสริมมา เหรียญฟอร์ดเมนครับนั่นไง มาจริงด้วยมาจริงด้วยเร็วขึ้นรถถังขึ้นรถถัง ขึ้นแบบนี้เลย สวัสดีครับ ตายยกคัน เฮ้ย รถถังของมันอีกเฮ้ยมันยิงกลับมา ยิงอัดเข้าไปเฮ้ยมันมาสอง เออระเบิดหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งเอาไม่โดน ต้องรีบซ่อมละ มายิงให้นี่แตก ยิงอัดเข้าไป ซ่อมด่วนซ่อมด่วน เดี๋ยวมันต้องมาอีกครับผม นั่นไงนั่นไง แต่รถอย่างนี้กระจอกสู้ได้อยู่ รอมันมารอมันมา อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเต็ม ยิงอัดแบบนี้เลย ตายยกลำ รถถังอีกใช่ไหมนั่นไง มันมาเป็นเวฟจริงด้วยเฮ้ยอื้อหือ อะไรกันโคตรกระจอกยิงถากถากเองอุ้ยเชี่ยไม่ถากแล้ว มันน่าจะโกรธเราหน้าดูอะ ระเบิดหนึ่ง ยืนบวกกับมันแบบนี้เลยอะ เป็นไงเป็นกันเอาไม่โดนโดนพื้น ยิงอะไรจ๊ะ เชียพังหนักมากซ่อม โอเคน่าจะหมดครับผม กลับไปที่รถถังก่อนพอละไม่ซ่อมละ โอเคกลับไปที่รถถังยิงด้วยเดี๋ยวกูซ่อมให้มึงด้วย เอาละวิ่งถือประแจวิ่งฟาดหัวได้ไหมเนี่ยอ๋อได้ด้วยครับผม ทุบ ครับผมมาแล้วมาแล้วไม่ต้องรีบ เอาละซ่อมให้มันหน่อย
Drive, Edwards. Let's get out of here.
โอเคขึ้นรถถัง
That was outstanding, Edwards. You'll have yourself a medal if we get through this.
น่าจะจบแล้วนะ โอ้คัดซีนนะผม มาดูกันเลยดีกว่า พระเจ้าเบสให้เราได้พักมั่งให้เราได้พักมั่ง เอ็ดเวิร์ดมีอะไร รถถังต้องการหัวเทียนใหม่ครับ ไปดูว่าอีกไกลแค่ไหนกว่าจะถึงหมู่บ้าน นายเห็นมันไหมเห็นหมู่บ้านไหมครับ ผมเห็น แล้วรถถังฝั่งเราล่ะนายเห็นรถถังฝั่งเราแถวนั้นไหม เอ็ดเวิร์ด เห็นครับ แต่มันไม่ใช่ของเราอีกแล้ว ดูเหมือนไม่ว่ายังไง เบสก็ต้องผ่านหมู่บ้านนั่น
All right.
เอาละ ไปกันเถอะเอ็ดเวิร์ด
Let's go. Let's go.
ไปเถอะ ขอให้โชคดี
Come over here.
มานี่หน่อย
That tank is going nowhere and he'll be dead by morning.
รถถังนั่นขยับไม่ ได้แล้วและเขาจะตายในตอนเช้าเราจบแล้ว
What's it you?
หมายความว่าไง
You're gonna abandon the mission?
คุณจะทำภารกิจใช่ ไหมไม่เข้าใจเหรอ
Don't you get it?
ฟินพิเชตพวกเขาตาย
Finch, Pritchard, all of us.
แล้วแล้วพวกเราก็อย่าตามไปด้วย
We've been fucked all along. If that's what you want, McManus,
ถ้าคุณต้องการแบบนั้นแม็กมานัส
then just go.
ก็ไปเลย
Don't you ever talk to me like that.
อย่าทำน้ำเสียงอย่างนั้น กับฉันฉันทำภารกิจ
I've ran more fucking missions than you have had hot dinner sometimes.
มามากกว่านายอาบน้ำร้อนมามากกว่า
Just fucking go.
แม็กมานัสใส่หัวไปซะ โอเค ตอนนี้เพื่อนเฮงซวยของเราแม็ก มานัท
So much for we're all in this together.
ก็ไปแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ต้องไปหา
Right. Find the parts, get the tank running,
หัว เทียน
don't die.
เอาละ ตอนนี้ห้ามตาย แต่ตอนนี้เราต้องขอตัดก่อน เพราะฉะนั้นเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ไปแล้ว สวัสดีครับผม